สาวกเชลซีคะ
ไม่ไหว
เลือดน้ำเงินของเราวันนี้นะคะยังไงต้องมาต้องมาดูคลิปนี้ด้วย
วันนี้แฟนเชลซีมากันเยอะๆเลยนะฮะ
นะแต่ว่ามีแฟนคลับเนี่ยเขาอยากจะให้เรา featuring กันมานานแล้วนะคะ
อ๋อครับดีฮะ
เอ้ย
นะฮะมีนักเตะขวัญใจไหม
แน่นอนแล้วก็ยังเป็นแบบว่าหนึ่งเดียวในดวงใจยังไม่มีใครมาแทนที่ได้คนนั้นก็คือ
ฮะ
เจ ที หรือว่าจอห์นเทอร์รี่ค่ะ
ต้องคนเขาล่อเมียเพื่อนนะฮะ
นี่
ช่วงพักครึ่งนะครับเกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็อ้าวเอ้ย แมว
หมดสภาพ
เดี๋ยว
มันก็ต้องยอมรับอะดูจาก
ต้องยอมนะเพราะมันชัดเจนนะ
วีเอ อาร์ ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกมในครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ย
ดีกว่า
ที่เหนือกว่านะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยใช้วิธีบีบเข้าหาเชลซีเร็วเราเห็นว่าเชลซีทำเกมไม่ได้เชลซีก็ใช้วิธีนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
อ่าสวิตช์บอลข้าม
อ่าวางยาว
นะสวิตช์บอลข้ามวางยาวบ้างวางทะแยงบ้างปัญหาคือเชลซีสวิตช์บอลไม่แม่น
ครับ
อืมมันไม่มีจุดหมายอ่ะ
นะพอสวิตช์บอลไม่แม่นพอโดนปั๊มโดนบีบและสวิตช์บอลเนี่ย มันหนีไม่ได้มันไม่แม่นลิเวอร์พูลก็เก็บตกแต่ก็ยังมีจังหวะฉาบฉวยบ้าง
ไม่แม่น ครับ
นะครับมีจังหวะฉาบฉวยโดยเฉพาะยิ่งติโมแวร์เนอร์เนี่ย
แวนเนอร์นี่คือคนที่เล่นดีที่สุดในในเกมรุกของเชลซี
อ่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเราเห็นว่า
อ่า
ไม่เด็ดขาดเอง
ไม่เด็ดขาด
เอาคุณเชอรี่เดี๋ยวคุณเชอรี่จะทำของใส่ลิเวอร์พูลใครเป็นเด็กสิงห์
เออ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 
นะฮะเด็กสิงห์เด็กเชลซีเด็กผีนะฮะเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันครับ
เดี๋ยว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 เด็กผีเกี่ยว
ใหม่มาช่วยกันหน่อยเว้ย
เด็กผีด้วยฮะเด็กผีด้วยเอาตอนนี้เด็กผีเด็กผีไม่มีที่ยืนอยู่ฮะ
อ่า
ลิเวอร์พูลจงรงรู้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 
เออ
โอ้ย
คุณคุณดิ้งดองนะฮะบอกว่าครึ่งหลัง
ค่ะ
คุณเชอรี่ครับครึ่งหลังโดนโดนยิงจนโคกสนั่นแน่
โอ้ย
ผมดูแล้ว
ไม่รอด
ไม่รอด ถอดไปคือลิเวอร์พูลเหมือนเล่นแบบปราณี
ครับไม่
เพราะว่าคู่แข่งเหลือสิบตัว
เออไม่
แล้วพอนำห่างสองศูนย์ก็ติดชึ่งเลย
อ่าใช่
ก็พูดง่ายว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ครับ
งานนี้ก็เรียกว่างานฝีเท้าล้วนๆดวงก็ช่วยไม่ได้
อืม
เออ
ครับ
คาถาอะไรก็ช่วยไม่ได้นะคะ
อืมนี่ขนาดเล่นของแล้วนะฮะ
ฮะ
ใช่
อืม
นะฮะแต่ของนี่เอาไม่อยู่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดก็ต้านก็แทบ
เอ่อ
ก็ลำบากอยู่แล้วเออ
จะต้านไม่อยู่อยู่แล้ว พอมันเหลือสิบต่อสิบเอ็ดมันยิ่งความเหลื่อมล้ำยิ่งสูงเข้าไป
เออ
เขาบี้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลย
ถูกต้อง
บี้แบบบี้แบบบี้แบบถ้า
เอาตายอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นคุณเชอรี่เนี่ยเขาจะกดคุณเชอรี่
ฮะ
กดหัวไปในตุ่มน้ำ
อ๋อ
อืม
คุณเชอรี่ก็จะหายใจไม่ออก
อืม
อ๋อ
คุณเชอรี่ก็เลยต้องใช้รูตูดหายใจต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อคือถ้าถ้ากดลงไปคือหัวหัวมุดลงไปแล้ว
ฮะ
อุ๊ย
โอ้โห
ก้นกระดกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
โทโมริใช่ไหมเชอรี่
ฮะส่งกลับไปให้กับ
ส่งคืนไปให้กับ
เกปา
ส่งคืนส่งคืนใครไม่ส่งคืนส่งคืนไปให้เกป้าไงล่ะมึง
อืม
พอเกปาได้บอลปุ๊บ
ตรึดเลย
เขาลืมไปหรือเปล่าว่าสามตัวหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยแย่งบอลเก่ง
และมีความเร็วสูงใช่
ทั้งสามคนเลย นะ
ตีนตะขอลูกนี้ผมชมมาเน่มากๆเลยนะบอลเนี่ยเขาสามารถเกี่ยวอย่างกับตะขอเลยเออ
ครับ ผมว่าเกมนี้แฟรงค์แลมพาร์ด แก้เกมได้ดีตื้อสกอร์ไว้ก่อน
ครับ
อืม
จริงๆอ่ะถ้าไม่โดนลูกถ้าไม่โดนลูกสองนะ
เออ
ค่ะ
ผมมองว่าเขาจะยันไว้เนี่ยยันแบบว่ายังไม่ยังไม่ดันหลังขึ้น
อืม
อ่า
เออ
เพื่อให้แบบเหลือสักสิบห้านาทีเหลือสิบนาที
แล้วค่อยส่ง
ค่อย
แล้วตอนนั้นค่อยเสี่ยงค่อยวัด
กองหน้าอ่า
อ่าใช่
ค่อยเอาหน้าลงมา
อ่า
ถูกต้องครับ
มาได้จุดโทษจากไอ้คันเอาเตียโก้เนี่ยไป
เออนั่นน่ะ
โอ้
ทำฟาวล์เห็น
ดิ
ย
ไหม
ใช่ใช่
แต่
นะแล้วก็
เออ
ก็น่าเสียดาย
จอร์จินโญ่ไปกระโดดยิง
ฮะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยผมพูดตรงๆนะฮะ
ครับ
อลิซงเนี่ยเห็นตัวอย่าง
เออ
จากดาวิดเดเคอาร์ว่าถ้าเอาเท้าหลุดออกจากเส้นเนี่ย
เดี๋ยว วี อาร์ จับ
วี อาร์ จับ
อืม
วันนี้ขามันอยู่ในเส้นเลย นั่นเสียแบบมันนิ่มๆเลย มีมีอะไรจะฝากถึงเกป้าไหม
เออ
ไม่คิดว่านัดหน้าไม่น่าได้ลง
อืมเขาจะเปลี่ยนกันไปอีกคนหนึ่งที่เมื่อกี้ตอนในระหว่างเกมที่ผมคุยกับคุณแมวเพชรนะน้องเชอรี่ที่ผมมองว่าวันนี้แม่งเล่นดีผายเลย
ครับ ใครพี่
อืม
หมอปลา
มาปะ
ใช่ไง
อืม
หมอปลาแม่งเล่นเซนเตอร์โคตรเนียนอ่ะ
คือแบบไม่ต้องขยับไม่ต้องวิ่ง
เออ
ไม่ต้องแบบเหนื่อยอะไรมากดักดักอย่างเดียวไอ้ตีโมแวนเนอร์
ใช่ แม่งทางทางโคตรดี
จะพลิกหนีกูแย่ตุ๊บกูแย่ตุ๊บกูบังอยู่หมดเลย
เออ ทางโคตรดีเลย
เออทางดีมาก
หมอปลาเนี่ยแม่งทางดีผมผมดูแล้วแม่งเนียนกว่าโกเมสประมาณสามเนียน
และทีนี้นะฮะเด็กหงครับได้เตียโก้มาแล้วจริงๆอะตำแหน่งมันทับกับฟาบินโญ่ถ้าเล่นกลาง
อืม เออ ครับ
อืม
ตอนนี้ตัดปัญหาเลยเอาฟาบินโญ่มาคู่ฟานได
เห็นแล้วว่าดีมาก
นะฮะดีกว่าโจโกเมสนะฮะดีอาจจะดีกว่าชเวลมาติปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อเซนเตอร์
แน่นอน ถูกต้อง
ก็เอาฟาบินโญ่ลงแล้วก็ให้อัลคาเดร่าลงตัวจริงคำถามจากคุณจักรพงศ์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณเชอรี่ครับ
อืม
ลิเวอร์พูลซื้อแวนเนอร์มายืนเซนเตอร์เหรอฮะ
เดี๋ยวก่อน
ดีณัฐวุฒิ
บอกว่าไงฮะ
คุณเชอรี่ครับ
คะ
มุมนี้นูนมากฮะ
อ้าว
อะไรนูนวะ
ถามพี่แมวเพชรฮะ
ฮะ
เฮียแมว
ทำไมฮะ
ได้กลิ่นอะไรไหมครับ
ฮะว่าแล้วใครเอาขนมขาไก่มาวางตรงนี้วะ
คุณณัฐพลรุ่งดี
ว่าไงฮะ
คุณเชอรี่ครับ
คะ
อืม
เคยโดนมีดปาดไหมครับ สงวนน้ำมาเลย
เฮ้ยยังไม่นอนเลยนะคุณเดช
เดินสงวนน้ำบอกอาจารย์ผมอาจารย์ผมเลยเชอรี่สามโคก
อืม อะไรนะ
อาจารย์ผมเลย
นี่นี่ ข้องใจข้องใจมากที่แบบคนเรียกอาจารย์คือแบบฉันไปสอนเรื่องอะไรเหรอ
อาจารย์ผมเลย
เขาเอาไปใช้
เออ
เขาเอาไปใช้
คือผู้ชายเนี่ยถ้าเรียกใครครูเรียกใครอาจารย์
เออ
อืม
ถ้าเป็นแบบเซ็กซี่สตาร์เนี่ยเข้าไปใช้
เออเออ ฮะ
ใช้ทำอะไรคะ
เหลาอ่ะ